สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งชวนชมสวยๆนะคะ อ่า ฟอร์มสวย โขดสวยนะคะ ต้นนี้คือซาฟาโลนะคะ ซาฟาโล โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะคะ อ่ะเป็นยังไงนะคะ มาติดตามรับชม ดอกซาฟาโลนะคะ สีสดนะคะ ลายสวยมากเลย ซาฟาโล ดอกมาแล้วนะคะ ดอกมาแล้ว ดอกมาแล้ว มีดอกแล้ว เดี๋ยวถ้ามา อ่า เต็มทุกกิ่งนะคะ น้องก็จะสวยมาก ฟอร์มนะคะ โชว์หัวลีลานะคะ โชว์ลีลาแบบนี้เลย โชว์ลีลาสวยๆนะคะ โชว์สวยมาก ไปแบบถอดส่งนะคะ ไปแบบถอดส่ง อ่า ซาฟาโล แล้วก็จะมีต้นแถมนะคะ ต้นแถม นี่ดอกเขาสวยมาก อ่า หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ หนึ่งแถมหนึ่ง ดอกดกเลยนะคะ ดอกดกเลย สีสวย อ่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าสนใจนะคะ โทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ